สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น dmax 4 ประตู จากชลบุรี มาฟังเสียงกันครับ
เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเผลอรำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่งหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย หาเรื่องโทรถามใจ และหาทางไปใกล้กัน ความเหงาไม่ใช่ราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ ได้โทรคุยก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่เริ่มคิดถึงหลังจากวางสาย คงเพิ่มงานให้เธอมากมาย กับการแค่ใจคนคนหนึ่ง ความคิดถึงจากใจ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ คันนี้เริ่มต้นจากแบตเตอรี่นะครับ ไปดูหน้ารถกันนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเลือกใช้เป็นของงานบูริเดนนะครับ บูริเดนแบตเตอรี่อึดไฟทนนะครับ แล้วก็ชุดฟิวส์นะครับ สายไฟเป้งๆกันเลย ทองแดงแท้ๆ ถัดมานะครับ เริ่มต้นจากคันนี้ใช้จอ Android นะครับ เกรดทั่วไปตามท้องตลาด แล้วก็ตอนนี้ฟังเสียงตัวนี้นะครับ ผ่านบลูทูธ KS Sound นะครับบลูทูธคุณภาพสูงเสียงคมๆนะครับ ผ่านมานะครับ เป็น ควบคุมนะครับด้วย pre นะครับ Fac Audio นะครับ pre ระดับ High End นะครับ SQL นะครับหรือ SPL ก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับ pre ตัวนี้นะครับตัวหนึ่งรวมๆ 7,000 กันเลยทีเดียว โปรแอมขับเสียงกลางนะครับเลือกใช้เป็นของ EXAD 120.4 โปรแอมขับ sub 1,500.1 จาก EXAD นะครับเสียงกลางคู่หน้าเป็น 8 นิ้ว ORION เสียงแหลมเป็น 4 นิ้วของ D18 นะครับคู่หลัง 6.5 นิ้ว ORION เสียงแหลมเป็น D18 นะครับแล้วก็ sub bass นะครับเลือกใช้เป็น EXAD นะครับ 12 นิ้วซีรีส์ติดตั้งเป็นรูปแบบของตู้หลังเบาะเป็นชนิดตู้เปิดนะครับคันนี้ชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับสามารถ แคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปจับจองคิวได้เลยนะครับสินค้าแท้แบรนด์ดีแบรนด์แท้ เกรดนำเข้านะครับบวกกับงานติดตั้ง นะครับระดับพรีเมียม เข้มข้นมากเลยนะครับเรื่องของงานติดตั้ง นะครับเน้นคุณภาพ นะครับในเรื่องของสูตรตู้สูตรงานติดตั้งนะครับและที่เด็ดๆเลยก็คือสูตรการปรับจูน นะครับที่ไม่เหมือนใครไม่ว่า นะครับการใช้สินค้าจะดีสักแค่ไหนติดตั้งดีสักแค่ไหนสุดท้ายต้องจบที่การปรับจูน นะครับถ้าปรับจูนได้ลงตัวเนี่ยปรับจูนได้มีความเข้มข้นและคนปรับจูนเนี่ยมีประสบการณ์จริงๆเนี่ย นะครับรับประกันได้เลยว่าได้เสียงดีแน่นอนแบบไม่ต้อง ลุ้นนะครับไม่ต้องเดาไม่ต้อง อะไรกันเลยนะครับ ดังนั้นซื้อความสำเร็จให้มาซื้อกันที่นี่ นะครับ ในตู้หลังเบาะนะครับพับเบาะไปก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลย นะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้สนใจจับจองคิวกันได้นะครับงานติดตั้งคุณภาพนะครับ4ประตู ทำที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเข้มงวดเน้นๆ ต้องที่นี่นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ